สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สาวบึงกาฬมาแล้วจ้า สาวบึงกาฬมาแล้ว คลิปนี้สาวบึงกาฬกะมีน้ำตาแตกจ้ะ เมื่อน้องนาริตะรู้ว่าป้าแจ๋วจะมีลูก ไปเบิ่งว่าน้องนาริตะเพิ่นจะเป็นจั่งใด ความรู้สึกของเพิ่นน่ะแหมจ้ะ งานนี้มีน้ำตาแตกกันเลยจ้ะ FC ผู้ใดบ่น้ำตาแตกนี่ใจแข็งคัก
นาริตะรู้ไหม
เอาให้
ว่าป้ามีน้องในท้อง
แต่ไม่ใช่
ใช่ ไปจับไปดูสิ ไม่เชื่อ
เดี๋ยวมาจับดูซิ มาจับดู
แล้วถ้าเกิดว่า เดี๋ยว ถ้าเกิดว่า
ทำไมไม่ใหญ่เหมือนแม่เลยอะ
ก็ยังไม่โตไงลูก
มาจับดู มาจับดู
หนูอยากได้น้องผู้หญิงหรือผู้ชายลูก
หนูอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายลูก
ผู้หญิงนะ
เอาผู้หญิงเหรอคะ
เอาผู้หญิง
ริตาเคยบอกว่า ป้าจะมีน้องผู้หญิงเพิ่นว่า
แล้วหนูจะตั้ง
ผู้ชาย ผู้ชายดื้อ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ดื้อทำไมต้องมาทางแป้งคะ
ไหนจุ๊บน้องสิ ไหนน้องอยู่ในท้องป้าหรือเปล่า ดูสิ ฟังเสียงดูสิ
หนูอยากตั้งชื่อน้องว่าอะไรลูก
ไม่เห็น ไม่เห็น
เอาฟังเสียงใหม่ เอาฟังเสียงใหม่
ไม่เห็นเลย
จะตั้งชื่อน้อง
อ่ะ จุ๊บน้องก่อนเร็ว จุ๊บน้องก่อนเร็ว
ตั้งอ่ะ หนูจะตั้งชื่อน้องว่า ตั้งชื่อว่า
ว่าอะไรคะ
แอนเนีย
อุ้ย
แอนโทเนีย
แอนโทเนียยังไงรู้ มันมีชื่อ มันเป็นชื่อของเพื่อนแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ คนมันไม่ใช่ หนูทำมาเอง แต่หนูพูดปลอมๆ เฉยๆ
นะ ชื่อน้องฟูจิไหมล่ะ ชื่อน้องฟูจิไหม
ก็ได้
น้องฟูจินะ
น้องฟูจิก็ได้นะป้า
ค่ะ
น้องฟูจิ ถ้าน้องฟูจิโตแล้ว ให้น้องฟูจิเลี้ยงหนูกับหนู หรือว่าจะได้ผู้ชาย หรือว่าจะได้ผู้หญิงนะ
เออ ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
บอกให้ป้า บอกป้าก่อน ให้ป้าบำรุงเยอะๆ นะคะ อ่ะ
ป้าจ๋า ป้าอุ้มหนูได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
อุ้มไม่ได้ค่ะลูก
อุ้มไม่ได้ค่ะลูก เพราะว่าป้าห้ามยกของหนักค่ะ บอกป้าสิ ป้าบำรุงเยอะๆ นะคะ
ป้าจ๋า ป้า
จ๋า
ป้าอย่าไปซื้อกับข้าวที่มันหนักๆ นะ
ค่ะลูก
ป้า ป้าไม่เป็นไรนะ
ค่ะลูก ขอบคุณนะคะลูก
ต้องรักน้องนะลูก
ค่ะ
บอกว่าป้าดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะ
นะนะนะ
ค่ะลูก ค่ะลูก
หนูรักป้าด้วยนะ
ค่ะ ป้าก็รักนาริตะนะคะ
และหนูก็รักแม่ด้วยนะ
ค่ะ
เก่งจังเลยลูก
จ้ะ
ขอหนูไหว้แม่ ขอหนูไหว้ป้าหน่อยค่ะ
โอ้
เออ อีหล่าละลูก ฮู้จักความค่ะ
โอ้ เก่งค่ะ
ให้หนูเป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดไปนะลูกนะ
ถ้าน้องเกิดมาแล้วหนูสอนน้องด้วยนะลูกนะ หนูสอนน้องด้วยว่าให้น้องเก่งเหมือนหนู ให้รู้จักความเหมือนหนูนะคะ
จักความอีหล่าไหม บ่ได้ละพี่น้อง ฮู้จักความเขาได้ บ่ได้บอกยากเด้ บ่ได้บอกเด้ เฮ็ดเอาเองโลด
กอดที่ กอดป้าแล้วก็หอมแก้มทีนึงเลย <laughs> โอเค
น้ำตาจะไหล
อุ้ย กอดหอมป้าแล้วจะได้จะหันหน้ามาน้ำตาจะไหล
มันจะเถียบไปดิ มันจะเถียบไปนี่
เดี๋ยว ประเด็นไหน
เอาไห้
เอาไห้เลย
ดีใจใช่ไหมลูก ดีใจที่มีน้อง เย้ เรามีน้อง
อุ้ย แม่จ๋าแม่ อีหล่าแม่ลูก
แม่แอนก็ดีใจรู้ไหมคะ ดีใจ
ยายเทพเอ้ย
ลูกเนาะ เราจะมีน้องตัวเล็กแล้ว รักน้องนะลูก รักน้องด้วย
อีหล่านะฮู้จัก
เราก็มีกันสามคนเลย ทีนี้ขึ้นเวที พาน้องขึ้นเวทีด้วย
อุ๊ย พาน้องเต้นด้วยนะ ร้องเพลงอะไรนะ
ต้องสอน
จื่อบอ
นาริตะ ถ้าน้องโตนะ ทีเนี้ยหนูจะเป็นคนเลี้ยงน้องนะ หนูต้องเป็นคนดูแลน้อง เป็นพี่ที่ปกป้องดูแลน้อง แล้วก็หาตังค์ หาตังค์เลี้ยงน้องนะ เพราะว่าหนูเป็นพี่ใหญ่แล้วนะ โอเคไหมคะ
แม่จะหนูขึ้น ป.2 แล้วนะ
ยัง อนุบาลลูก หนูอยู่อนุบาล 1
อะไรกับวิน
เขาเรียกว่าอนุบาล 2 ลูก
ป.2
นอนได้ยังคะ มาค่ะ Good night ค่ะ
บ๊ายบาย
Good night บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ FC ด้วย สวัสดีค่ะ
โอ้ย จุ๊บน้องด้วย โอ้โห บ๊ายบายค่ะ